เอาสวัสดีครับผม
นี่ก็ขอ
วันนี้มาติดตามแนวทาง
แก้ผ้าไปอาบน้ำไปเลยปลาปลาคนจะ
แม่เสมอ
ปลาคนละมืองู
เนาะ
แนวทางพ่อกล
ครับแนวทางของคนงวดที่แล้วคือได้ยินว่าฝันแม่นแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเสียดายเนาะพ่อเนาะ
ฮะ เอาพ่อกล
มันลงเลย
เออ เอาฝันยังไง
แต่ว่ามัน
ฝันยังไงก็พ่องวดที่แล้ว
เลยตีว่าเลยตีว่าเป็นนั่นแต่ว่าวันว่านผู้หญิงสองคนนอนเฮี้ยงกัน
โอ้
อืม
ใส่ชุดอาบน้ำนอนเฮี้ยงกัน
เออ
วันนี้เรายังอ้อมเขาไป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 แก่ทั้งนั้น
เออ
ค่ะ
อ่ะ
แต่ของ บนดงผา
ค่ะ
เออ
เอามืองุ้มบัดย่างอ้อมเขาน่ะ
เออ
เออ
เลยลงมาลงลงทั้งนั้นลงลงหนองน้ำมา วันนี้เลยไปหาพระอาจารย์อาจารย์พระอาจารย์เลยว่าเอ้ามันมันหนึ่งหาบอกพออันตาตาคนมาสัตว่า คือฝันคือกันอยู่พระสันว่า
ค่ะ
อืม
เราได้แปดหนึ่งหาเนาะ
เออ
ก็เลย
โอ้เราเลยตีเสเลขแล้ว
ตีเสเลยเล่า
อืม
วันนี้ก็เอ้า เราก็เลยว่าตัวนี้ก็เลยสื่อนะ
เออ
แค่ผู้หญิงสองคนนอนเฮี้ยงกันอยู่ว่าไม่เตียวล่ะ
เออ โอ
เอ้า
เอ้ยคือตีได้แต่ขวาง
ตีแล้วเจ้าของ อืม
คืองวดก่อน
แต่ว่าเลขสามตัวเสียงนี่เดี๋ยวพอไหวซื้อสี่สี่หนึ่งหาเด้
เออเป็น เออ โอ้
โอ
งวดงวด
ซื้อ
้
ก่อนอ่ะ
งวดงวดผู้หญิงนอนเฮี้ยงกัน
อ่ะ
เออ
ซื้อสี่หนึ่งหา
อืม
เออ
บ่คิดว่าจะเป็นหาที่สี่
โอ
เออเออ้
นะ เลยตีเอาเลขเลขสิบห้านี่เอาหาสิบตัว
โอ
โอ้้
บัดบัดผู้หญิงนอนกันว่าเอาเลย
บ่
เอานอนเที่ยงกันว่าเอา
นั่นเพราะว่าเขานอนจะเฮี้ยงกันวันของว่าเป็นที่นะว่าเอามืองุ้มของเจ้าของ
เออ เออเออ
อ่ะ
ชุดอาบน้ำนะ
อืม อืม บัดนี้งวดนี้เดี๋ยวพอ
เรื่องฝันทุเรศ
เออ
เอาเอาบ่เป็นหยังความ
เอา
เป็นความฝัน
ฝันเนาะ
เนาะ
เออ
ค่ะพ่อ
อืม
เอออันนี้คืองวดที่ผ่านมา
ก็ฝัน
เอองวดที่ผ่านมาเออฝันคัก
นั่นด้วย อืม
เจ้
แต่ว่า
อืม
ตีเอาบ่เป็น
ตีว่าเป็น้
โอ
ไปขึ้นวันที่หนึ่งขึ้นวันที่หนึ่งเลยบัดนี้
เออ
เออ
ฮะ
ที่พากันไปแล้วครับไปไอ้
อ่ะ
พ่อตกแรงมาวันวันที่หนึ่งมันบอก
เออ
ครับผม
ขึ้นเลยฝัน
อืม
นอนอยู่ผู้เดียวใจเหมือนกันในบ้านนะ
เออ
เออ
เป็นว่ามีคนมันมีผู้หญิงมานอนน้ำ
อืม
เอา
น้ำแบบนี้ มันก็ใส่แต่สุดในกับเสียใน
อืม
ผู้หญิงนะ
เออ
ผู้งามบ่พอผู้งาม
เคยเห็นหน้า
งามงามอยู่
บ่ ฮะ
งาม
อืม
งามอยู่บัดนี้ก็เลยว่า ขอเนี่ยมันเลยว่าสินะ
อืม
เออ
ไปมากมันก็ไม่อยากให้ดอก
ไปขอนอนน้ำเขา
มันอยู่น้ำกันนั่นล่ะเลยว่าขอเนี่ย
เออเออเออ
ไปมามันก็เลย บอกไปบอกมาเดี๋ยวอีหลีจิเอาเดี๋ยวให้เลยวางที่นะ
เออ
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 จนให้ก็เอาเลยวางที่
โอ
เออ้
เป็นเราเศร้าแล้ว ก็เลยดึงกางเกงในมันลง
เออ
ละดึงกางเกงในมันลงก็เลยก็เลยเอา
เปิดวาบเลย เออ
ก็ว่า
ฝันพี่น้องฝัน
เออฝัน
ฝัน วันนี้ มันสินั่นนั่นเลยหัวเมียนะมันมันได้ออกดอกมัน
เออ
เออ
มันหัวเมีย
โอ้บ่ทันได้แล้ว
เออ
โอ
เออ
มันมันเลยหัวเมีย
้
เออหูเมื่อก่อน
อะไร
เสียดายว่าพ่อของเมื่อมาแล้วเสียดายว่า
นะ มันก็ธรรมดาแหละ
โอ้
เสียดายแล้วเนาะ
บ่แต่ว่าผู้หญิงผู้นี้บ่เคยเห็นหน้าแม่นบ่พ่อ
ว่า
บ่เคยเห็น
มัน คนขาวอยู่
แต่บ่รู้ว่ามาแต่ไส
ก็ ก็บ่สูง เด้
โอ
คน้คนบวบๆที่อ่ะอืมนั่นแหละ
ครับผม โอ้เป็นตาแซ่บขนาดเลย
ฟันฟันฟันต่อหวดดิบ่พ่อ
เอาขึ้นวันที่หนึ่งไหม
เออ
โอ้หลังออกหาซี่ซี่ไปนี่โอ
แม่น้ นั่นล่ะ
ปาดโทษปาดโทษ
อ
เลยืโทรไปหาพ่อไว้
ม
เออ
เออ
ฟันแล้วฟันแล้วติ
เออ
มาด่วนมาด่วน
ด่วนด่วนเลยแล้วอืมว่าโทรไปด่วนด่วนโอ้สันว่าอืมเอาสิไปหาเด้อพ่อสันว่า
นั่นล่ะ ว่า ยังว่าโทรไปหาบ่ไหวให้พ่อไว้ตี
อ่า
พ่อไว้หรือว่าว่าแหละอีกมือสองมือก็ก็จะเข้ามาว่า
เออเออ
เออเออครับผมอืม
เห็นนะ อันละ
อืมเพราะว่านอนน้ำแล้วก็สิบ่หาซี่มาอีกบ่พ่อ
ก็ยังว่านี่แต่ว่า มันมันมามีอยู่หม่องนึงมันมาอยู่เลขอ่ะ
ฮะ
อืม
เลขในใจผมอ่ะโอ้
เออ
เลขในใจพ่อคน
เพราะคน
เออแล้ว
เออ
พ่อกลอันนี้
ตอนนี้
เออ
พ่อกล
อืม
พ่อกลเลขในใจเด้เขามักตัวใดเอา
อะไร
เออ
ก็ผมมักดิซี่เลขอ่ะ
ส่วนโตพ่อ
แม่น
เพราะว่าผู้หญิงมาอีกเนาะพ่อ
แม่น
อืม
แล้วมันแล้วมันเลขตัวซื้อแล้วมันบ่ออกมัน
มันสิบอกว่านี่
ยังว่าผมคิดว่าอย่างนั้น
ครับผม
โอ้ที่แน่ๆ
เออ
อันมีผู้หญิง อวบๆขาวๆมาอยู่นำ
เออแม่นใส่เสีย เสียทนายเม็ดสีเม็ดมะขามแม่กางเกงในคือกัน
โอ้จำได้พ่อม
จำได้พร้อม
เออ
เสื้อผ้าบ่ใส่ใส่แต่ชุดรับรอง
เออ
เออชุดลำลอย
ใส่อยู่สันในกับกางเกงในอ่ะใส่
เออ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  โอ้เพิ่นว่าสิเที่ยวทะเลบ่จักติ
อืม
เออ
อืม อันละ
เอาพ่ออ่านก็
ก็เลยโทรไปหาพ่อไว้ให้พ่อไว้ตีเลขอันเนี้ยก็ว่าจะวางสิเราเลยว่าเอาเอาไว้จักกันแต่อีกยกมือสองมือสิเข้าไปดอก
อืม
เออ
อ่าอ่า
คือ
เลยว่าสินะ
คือต้องพ่อพ่อกลต้องมักในใจนี่ในในใจ
มักมักกับมักซี่นี่ล่ะ
อ่า
สี่อย่างพอ
ซี่กับห้านี่ล่ะ
สี่กับห้า
ผู้หญิงกับผู้ชายนี่ติ
แม่น ผู้หญิงกับผู้ชายเลย
เออ มันสิบ่ตกเก่าบ่
พ่อกับบ่ขอเลขเขาตีอันนี้
ยังว่า
อืม
ขอแต่อันนั้นเขาตีอันนี้ขอแต่เปิดวาร์ปเขาอยู่พ่อปานนั้นแต่บ่ได้ขอเลขตีอันนี้
บ่ได้ขอเลขบ่ได้คิดบ่ได้คิดน้ำเลขน้ำเบอร์เด้
ตี
เออ
โอ
นอนอยู่ผู้เดียวเนาะ
้
เออคิดแต่นำอันนั้นล่ะ
บ่อะไรอะไรก็บ่คิด
เอาบ่แน่ภูมิเพิ่นอาจจะมาโดนจิตโดนใจเนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าฝันฝันได้อยู่แต่ว่าตีบ่เป็นนักเขียนนะมัน
อ่าอ่า อ่า
มันเป็นจังไดซั่นเด้
เออ
อืม
เรื่องเทียนั่นก็ก็ก็ถือก็ดอกถือตรงตรงตรงนี่
น่ะ แต่ว่านี่ผู้หญิงผู้เดียว
อืม
ผู้หญิงผู้เดียว
วางหันผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคน
โอ้
อ่า
ผู้หญิงคนเดียวอาจจะหรือจะหนึ่งว่านำพ่อ
ผู้ผู้หญิงคนเดียว
จังหวะนี่ล่ะเฮ้ยมัน
ตัวไหนตัวไหนที่ว่าในใจที่ว่าลงทุนไป
ว่าเงินสี่หนึ่งหาเนี่ยมันยังได้นี่ล่ะ
ฮะ
โอ
เลขสามตั้ว
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
อืม
ห้าสี่หนึ่งไปนี่บ่พ่อ
อืม
โอ้โอ้มันได้อันนั้นน่ะติ
ได้จับความเลยนะจับแล้วมัน
เออ
เอามืองุ่มบ่
ก็ มือเออกันนั่นล่ะ
เมื่อก็มีห้านะพ่อ
เออบัดนี้ก็ขอมันว่ามันเลยว่า
มือก็หา
แต่เอาเอาอีหลีบอกท่านว่า
เอาเอาอีหลีบ่
เออ
ไว้ก็
ติ
สนายก็เอาเลยวางสินะ อืม
อืม
ก็ได้เอาเลย
ก็เลยเอาก็เลยดึงกางเกงในมันลงว่า
เออ
อืม
โอ้แต่ว่าได้แล้วพ่อเอ้ยเรียก
ห้าสี่หนึ่งเหรอพ่อ
เออได้แล้วได้เรียก
อืม นึกว่าตีเอาทันทีตีเรียกว่าเป็นนึกว่า
เออ
พ่อไว้ตีเป็นตัว
ใจ
พ่อไว้เลย
ไหน
เว้ย
จานสบายตีเป็นตัวเลย
กัด
ผู้เพิ่นให้
เพราะผู้ชายก็หาเนาะ
น่ะ
อืม
ผู้ชายก็หากะ อ่าแห่งว่าอันนั้นก็หนึ่งแล้วไว้ผู้
ว่า
อืม
มันก็แม่นอยู่แล้วอันหาสี่หนึ่งสี่หาสี่หนึ่งเนี่ย
อ่า
ผู้หญิงอ่าผู้ชายทางใต้ทางเทิงพ่อ
เออ เออ
นึกว่า
โอ้คุณอยู่ทางใต้อยู่ทางใต้
โอ้ผู้หญิงก็อยู่ใกล้
มา
ผู้หญิงอยู่ทางใต้แสดงว่าผู้ชายต้องรักร้อยเนาะ
เออ ใส่ เออเออผู้ชายต้องรักร้อย
เออรักร้อย
เออ เออ
อันนี้แปลความฝันพี่น้องเอ้ยแปลซ้อยกัน
เออแปลต้องปัน แสดงว่าต้องหาหนึ่งสี่
เออหาหนึ่งสี่อืม
หาหนึ่งสี่บอกมาเอง
อ่า
เออหาหนึ่งสี่เพราะว่า
อ่า
เอาผู้หญิงกับผู้ใต้เนาะครับเนาะ เอฟซีเข้าใจเนาะครับ
เออ
เอาหาหนึ่งสี่
เอาสองตัวก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็มีหาสี่ตัวที่มีอย่างเนาะ
อ่า
อืมแต่ว่าสองตัวนี่พ่อกดมักตัวไหนเกาะสองตัว
โอ้มีมีหากับซี่ล่ะมักก็ได้นะ
หากับสี่
อืม
เออ
เมื่อเนี่ยนี่เราพอเนาะ
แม่น
เมื่อเนี่ยนี่เรียกเนาะ
เออ
มันมันแน่ดอก
เขาว่า เขาว่า เขาให้เลยดิเขาว่า
แม่นว่าให้
อืม
เออ
เดี๋ยวไอ้ดีบ่เอาไอ้ดีเขาก็ได้ให้เลย
อืมเออว่ากันล่ะ
อืม
แต่ให้ก็เอาก็เลยวางซี่นะ
เออ
เออ
หาหนึ่งสี่
อืม
อ่า
ฝันตองวดพี่น้องแปลว
อืม ขึ้นวันที่หนึ่งล่ะ
อืม
อืม
ผู้หญิงมาหาผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้
แต่ว่ารอบที่แล้วพ่อก็ลงทุนจนว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่
บางวันแล้วมาลงทุน
ยัง แห้งมากบ่
อืม
ซื้อหนึ่งหาตั้งห้าสิบตัวเนาะ
โอ้พ่อมัก
โอ้หนึ่งหาพร้อม
พ่อมัก
อืม
แม่นงวดแล้วมานะ
เออเออ
งวดงวดฝันว่าไปยิงนอนแห้งกันเนาะ
โอ
เออ
แต่ว่า
้ โอ้หนึ่งหาก็จะถิ่มตัวนี้งวดนี้ก็ได้
กับอืม
เออ
อืม
นึกว่า
เดี๋ยวทีมนวดนี่เนี่ย
เออหนึ่งสี่หนึ่งหาเนาะ
อืม
เออ
โอ้นี่ในหัน
โอ
เอออยู่ในนี่เบิด้ พ่อกลมพ่อกลเราติดตัดนี่แต่ว่าที่ให้เราย้ำอีกทีนึงเขาค่อยมาย้ำอีกทีนึงว่าสิ
แต่ว่า
อ่า
เน้นตัวใดเท่านั้นเนาะ
แต่ว่าผู้ผู้มันอยู่นี่ก็ว่ามันใครอยู่ตะกี้แจงเถียงอยู่หันเนาะอยู่นนนนนนปลูกแตงน่ะ
เองได้พอ
เออ
อ่า
วันไหนสิบสอง
เออ
อ่า
วันนี้ไปซื้อเลขสิบสองหาสิบตัว
อ่า
เออ
เอาตะบน
อ่า
อืม
มันหลอกสิบสองลางน้ำ
โอ
เออ
อืม้
ย่ายได้ย่ายจมมาสั่น
โอ
อืม
ไม่เห็นห้น้าเนาะ
เอาตัวบนล่างเบา
อ่า
เอาตะบนเลยล่างบ่เอาเต้า
มันออกร่างความเลยบาด
มันออกล่างทั้งล่างทั้งบนสิบสองอ่ะนะ
พุ่มอยู่ดีที่
อืม
ทั้งผัวไอ้
อ่า
ไอ้พวกเขาขายเขาว่าเจ้าคือบ่เอาน้ำเนี่ย
อืม อืม
ต้องเอาบนแล้วก็เอาล่างเขาว่าที่
โอ
เออ
บัดนี้มันออกล่างก่อน
้ โอ
เออ
ได้เหมือจ้มให้
ครับผม
อืมเอาคำสั่งก็ได้สองเด้ง
อืม
แม่น
โอ
เอาเด้งเดีย้วบ่พอใจ
ห้าสิบตัวเอาห้าสิบตัวเนาะ
<laughs>
เออ
อืม
มันสิบสองมันใจไป้ไปจอยน้ำทั้งไอ้
โอ อืม
บ้านเชียงพิน
อืม
ครับผม
อืม
ไปนอนอยู่หันกับฝันอีก
อืม
อืม
ผู้ไปนำกันว่าลุงว่าท่านว่าก็ว่า
อืม
สิบสองเจ้าซื้อรถเอ้าคือว่าคือกันแท้ว่า
อืม เออ
โอ้แสดงว่าฟันแม่น
อืม
ก็
ตัวนี้
เออ
แสดงว่า
ก็เลย
เนาะ
เลยซื้อเอา
อืม
อ
แตะบน
อืมเออ
บนอย่างเดียว
ืม
เออ
อืม
อ่ะ
ปดอกออกสิบสองพร้อมทั้งล่าง
เอา
เอาพ่อ
ไอ้พ่อ
เอาพ่อถือเนี่ย
แม่นบ่พ่อแม่นบ่ตี
แม่นบ่
แม่น
พ่อสบาย
อาจารย์สบาย
บ่ตัวมักบ่
ตีถึกบ่
เขียน
เออ
เอาไปสิบ่ถืออยู่บ่
ฮะ
เออ
อืม
กลับให้พ่อมันสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่
อันขึ้นตองวดนี่เนาะพ่อเนาะฝัน
ขึ้นตอนงวด
อืม
คักเนี่ย
แม่น
ปาดผู้หญิงมาหา
วัน วันที่หนึ่งนั่นล่ะ
อืม
เออ
อันที่หนึ่งเลย
ขึ้น ขึ้นวันที่หนึ่งเลย
เพราะว่าทีมงานกับเขามาอยู่ยังมือแรง
เออ
อ่า
หลังทีมงานกลับนี่ตัวนี้
แม่น แม่น
หลังกลับปุ๊บก็ฝัน
อ่า
ต่อเลย
ได้ตองวดเลย
อืม
ตรงงวด
อื
มื้อนั้นเพิ่นว่าเดี๋ยวอันตัวที่สามบ่ทันได้มานี่มาแล้วพี่น้องมาครบแล้วนี่
ม เออ
เออ มาแล้วเรียบร้อย
อืม
หนึ่งว่า
แต่ว่าในหาสี่สี่หนึ่งหาหนึ่งนี่พ่อมักตัวใดส่วนตัวส่วนตัว
ห่วย
เออมักหลายที่สุด
ส่วนตัว
ในเลขสามคู่ที่ทางช่องว่างไว้ให้
เนี่ย
เออ
โอ้พืชมักมันก็มักนี่นี่เดี๋ยวมือเลขเลขสองตัวนี่แหละ
โอ
เออแล้วอีกสองตั้ว
อ่าตัดเอาแล้วพอเนาะ
หาหนึ่ง
ตาเต่า
มักเบิดทิมบ่ได้
อ่า
ตัวถึงบ่ได้สามตัวนี่ถึงบ่ได้อ่ะ
โอ้ทิมบ่ได้เลยเอาทิมบ่ได้ได้อพี่
เออ
เอามันมีแค่นี้เนาะ
น้องนะ
อืมไม่แค่นี้นึง
อ่าให้ว่าเด่นสุดๆ
ข
อืมั้
นที่ทีมก็ฮักพี่เสียดายน้อง
แม่น
เอามันทั้งสองเลยโอ้ทั้งสามตัวเลย
อืม
เออ โอ
เออครับ
้
อืม
อันนี้
มันสิมันสิแม่นคือเก่าบ่
เอ่อแต่ว่าพอพอกลกับ
อืม
เอฟ ซี ก็ไปตีเอาน้ำเด้อครับเด้อเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อืมบ่แม่นแต่ให้ทาง
อืม
อืม
ทีมงานแต่ว่ากลมันตีให้ขั้น
อืม
ขั้นมักจังไดก็
อืม
ขึ้นอยู่กับใจนะครับเนาะ
อืมสิมักน้ำเพิ่นบ่
สิมักนำเพิ่นบ่
สี่นี่เป็นนามผู้หญิง
อืม
เออ
อืมแม่น
ห้านี่เป็นนามผู้ชาย
ครับ
อ่า
อืม
หนึ่งมาจะใส่บ่นี่
หนึ่งมาแต่อันนั้นล่ะ
เนี่ย
โอ้เอา
หนึ่งอยู่กลางเนี่ยหนึ่งหนึ่งอยู่กลาง
เอาเป็นที่เข้าใจได้พี่น้องเด้อ
เออ
อืม
มึงมึง
อ่า
หนึ่ง
บ้านนั้นครับเสียบลงใส่ผู้ยิ่งเลยครับ
โอ้เลยเอาไว้ตรงกลาง
อ่า
พี่ครับเออ
เออ
เออก็เข้าใจเนาะครับเนาะความฝันไปแปลเอาน้ำครับพี่ครับ
อืม อ่า
อืมเห็น
บางครั้งสิ่งที่บ่นั่นก็เว้าบ่ได้
อ่าอ่า
ครับเนาะก็
เออ
อ่า
ต้องอุบไปจักหน่อย
ครับผมเนาะ
ไอพิจารณาเอา
ให้เป็น ให้เป็นปริศนา
อื
ผู้ใดตีถืออาจจะได้ดิ
ม
ครับผม
งวดที่แล้วสามตัวแตก
เออ
แตกอยู่นี่แหละพี่น้อง
อืม
ฝันคักๆคนที่แล้วก็ได้
อืม
อืม
ปาดโถ
เนาะ ผู้ยิ่งนอนเฮี้ยงกันสองรองสองคน
แต่ว่ามัน นั่นน่ะบ่เป็นเออ
เออผู้ชายย่างอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่จักสิไปอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังบ่ได้แท้ไปอยู่ทั้งหน้าผู้ชายก็ได้นะครับเนาะเอา
อ่า อ่า พี่น้องเนาะ ตอนครับผม
ให้โชคให้มานครับ เอฟ ซี ครับ
อ่า
ครับผม
อ่าสำหรับพี่น้องเนาะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยครับผม
ครับ